สวัสดีค่ะ น้ำสมุนไพรในท้องตลาดเยอะไหมเยอะมากนะคะ แต่ ราคาคุณจับต้องได้ไหม แพงมากนะคะ วันนี้บอกได้เลยค่ะ บริษัทโกลด์ไลฟ์ทำสินค้าออกมาเพื่อ นะคะประชาชนตาดำๆตาแดงๆนะคะ เราไม่ขายไม่แพงนะคะ เราขายไม่แพงเพื่อทุกคนจะต้องได้กินสินค้าที่คุณภาพคุณดูใหญ่ขนาดนี้นะคะ แล้วก็ขวดข้างในนะคะ ไม่ใช่ไก่กาลาเล่นะคะ ขวดเท่านี้ ขวดใหญ่เท่านี้กินได้หนึ่งเดือนนะคะ กินแค่สามสิบมิลลิลิตร เขามีมีแก้วให้ สรรพคุณของนะคะ จักรพรรดิ คืออะไร หนึ่ง ช่วยเบาหวานความดันไขมันนะคะ แล้วข้อสำคัญช่วงนี้นะคะ สามารถช่วยนะคะ สร้างภูมิต้านทานไวรัสได้ โคตรเจ๋งนะคะ ใครที่ได้กินนะคะ คุณโคตรโชคดีนะคะ ราคา สองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทไม่ขายค่ะ วันนี้เอาไป หนึ่ง ขวดแถมหนึ่งขวด โอเคไหมอ่า จัดไปจ้า เพื่อทุกคนจะได้กินสินค้าที่ดีๆ จัดส่งฟรีด้วย หนึ่งแถมหนึ่ง หนึ่งแถมหนึ่ง เอาไปเลยค่ะ อยากให้ทุกคนมีภูมิต้านทานนะ ในนี้นะคะ ประกอบไปด้วยสมุนไพรมากกว่า สามสิบ กว่าชนิด ข้อสำคัญในนี้ใส่โปรไบโอติกครับด้วยโปรไบโอติกคืออะไร คือใบพลูคาวที่ไปบ่มเอาจุลินทรีย์นะคะ ออกมา นาน แปดถึงสิบสอง เดือน แล้วในนี้มี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใส่ไปเลย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นใครที่ได้กินไปแก้เบาหวานความดันไขมันให้คุณ แถมสร้างภูมิต้านทาน ให้คุณห่างไกลไวรัสได้ด้วย กินไปคุณได้สี่เด้ง โอเคไหม จัดไปค่ะ พี่เป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้เป็นอะไรเลย แต่ ความที่เราคิดว่า เรากินอาหารทุกอย่างบนโลกใบนี้ ฉีดยาฆ่าแมลง เราไม่รู้หรอกว่าเรากินสารเคมีเข้าไปตอนไหนบ้าง ผักผลไม้ใส่กันแหลกเลยนะคะ <laughs> ใส่กันแหลกเลย เพราะฉะนั้นเราก็กินนะคะ เพื่อสร้างภูมิต้านทานให้กับเราดีกว่า กินแค่วันละเป๊กเดียวค่ะ ยี่สิบห้าถึงสามสิบมิลลิลิตร แค่นี้ก่อนนอนนะคะ แต่ใครที่เป็นเบาหวานความดันไขมัน แนะนำกินสองเวลาเช้ากับเย็น โอเคเนาะ ไปแล้ว โปรแรงนะคะ โปรแรงมาก ไม่มีใครจัดแบบนี้หรอกค่ะ หนึ่งแถมหนึ่ง สองพันสี่ร้อยห้าสิบบาท จัดส่งฟรีค่ะ ไปแล้วจ้า ไปแล้วเด้อ <laughs> ไปแล้วนะคะ สอบถามได้จ้า